ครับ ก็กำลังลมควันหมูป่าครับ เครื่องลมควันไปเรื่อยวันนี้จะทำน้ำตกย่างนะครับ มีหอมหัวใหญ่พอดีครับหอมแดงไม่มีเก็บหอมหัวใหญ่ไว้เก็บได้นานกว่าหอมแดงนะครับ ฟันก็เริ่มออกแล้ว ฝนตกทุกวันนะครับฝนแปดแดดสี่ นี่เข้าหนาวแล้วนะ ตามท้องทุ่งนาบางพื้นที่ ที่ชาวบ้านทำนาน้ำก็เต็มเลยนะครับกรีดยางก็ไม่ได้กรีด ที่อีสานนี่คงหนาวแล้วนะ สักวันเดี๋ยวก็จะกลับอีสานนะครับกลับไปทำทุเรียนต่อ จะครอบพ่อนะครับต้องยายาวเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้เงินหมดมาทำหน้าที่ก่อนครับ เดี๋ยวเราก็ แค่ฝุ่นบางๆครับ อย่าไปคิดมาก ไปเรื่อยๆครับผม ปกติถ้าอยู่ในป่าก็เน้นย่างครับไม่เน้นน้ำเพราะน้ำหายากแต่ ฝนตกบ่อยๆน้ำไม่ลำบากครับขอติดตามแหล่งน้ำแม่น้ำครับ ทำงานก็ต้องเผื่อไว้ นี่ทำน้ำตกครับ สายใต้คิดดู หมูป่าเยอะครับภาคใต้ไม่ต้องห่วง ที่ไหนก็มีครับ บางทีมันลงมากินน้ำขี้ยางลงมาตามเซาะ พอได้กิน สองวันผ่านไป ผมว่าก็ได้ที่เลยนะ กินแบบพรีเมียมไม่ต้องสุกมากครับแดงๆมั่งอะไรมั่งก็ว่าไป สุกมากแล้วเคี้ยวไม่เข้าครับ หยิบน้ำมะนาวใส่สักหน่อยก็ กินได้เลยครับขอเวลาหั่นครับ มันก็ แบบนี้นะอย่าไปกินอะไร สุกมากไม่ดีครับ มากเป็นปอบโอเคครับ จัดเลยครับอย่าเป็นการเสียเวลาสามวันผ่านไปแล้ว นี่ก็ได้ อืม ด้วยดาบไปปืน เอ เค สี่เจ็ด นะครับ เราได้ไม่ได้ไม่รู้ครับ เวลาหั่นสักครู่ครับผม ร้อนครับ ขอเวลาหั่นแป๊บนึง พรีเมียมกำลังดีจุกรู สเต็กยัง พอสเต็กฝรั่งบอกดี พอของไทยบอกไม่ดี ขอเวลาซอยแป๊บหนึ่งครับเพื่อนๆร้อน เสร็จแล้ว เออหั่นหอมหอมหัวใหญ่ครับ เก็บได้นาน หอมศรีสะเกษแพง ก็จะหั่นใส่ลงไปเลย เวลาหั่นสักครู่ครับมัน เสียเวลาเหมือนกันนะ ก็เสร็จแล้วครับก็ เนื้อมันก็เนี่ยใส่เข้าไปได้เลย ไม่ต้องไปสนโลกครับ กินเพื่ออยู่ มีเท่าไหร่กินเท่านั้น เอาเยอะไปก่อนอร่อยค่อยว่า นี่ผักอะไร นี่ อันนี้สะระแหน่นะขะแยะบ้านผมนะ ดีที่ได้มาแต่ยังเหี่ยวเลยครับเห็นไหมเหี่ยวแล้ว ก็ยังดีกว่าไม่มี อยากแซ่บต้องใส่ลงไป หาไว้ครับมีเท่าไหร่ก็ใส่ตามนั้น ติดถุงมาไม่ผิดหวัง หน้ายังไม่เน่น หน้ากันนะ ใช้ไปเยอะเลย อืม ทีเด็ดที่ที่มะนาวครับมันจะหอม น้ำด้วยเปลือก พริกป่น แล้วก็มี ใส่ได้หลาย กู้เลยเนี่ยห่อละบาทใส่หมดหัว น้ำปลามาแล้วครับ ยี่สิบบาท อืมเดี๋ยวเค็มครับ ครับปลาตาทิพรส ตาอะไรก็ไม่รู้แล้วครับ จะคั่วไม่ต้องใส่ เกลียดคั่วข้าวสารครับ หุงข้าวกินก็พอ อะไรนักหนาไอ้เน่น โอเค เสิร์ฟ เอาคุณหม้อครับมา ตักไปเลย จุกลู ดูใกล้ๆนี่ครับข้าวก็ ควันฉุย เสร็จแล้วนะครับ ลาบหมูป่านะจ๊ะจุกลู